วัฒนธรรมนะคะจัด เก้า กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คืนความสุขให้กับประชาชนขณะที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ทุกกระทรวงเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นของขวัญปีใหม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ทุกกระทรวงเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และคืนความสุขให้ประชาชนทั้งมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายการท่องเที่ยวมาตรการทางการเงินการลงทุนการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
มาตรการเศรษฐกิจก็ทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยเขามีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนในอนาคต นะครับก็ทุกกระทรวงก็มีหมดนะในเรื่องของ มาตรการทางการเงินมาตรการทางด้านการ ลงทุนด้านเศรษฐกิจอื่นเพื่อให้เกิดความมั่นคงในอนาคตแล้วก็เดียวกันก็เรื่องการโครงการหนี้สินใช่ไหม บริหารหนี้สินส่วนบุคคลคำว่าของขวัญปีใหม่นี้ไม่ใช่แจกของไม่ใช่แจกของฟรีนะเป็นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องของการ มีกฎหมายอะไรที่มันลดความเหลื่อมล้ำอะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไว้เซอร์ไพรส์กันอีกที
ด้านกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็เสนอ เก้า กิจกรรมในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกอบด้วยการเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศพร้อมอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญของชาติมาประดิษฐานให้ประชาชนเข้าสักการะการไหว้พระเก้าวัดสืบสิริสวัสดิ์เก้ารัชกาลสวดมนต์ข้ามปีปั่นจักรยานไหว้พระรับฤดูหนาวเปิดอุทยานประวัติศาสตร์และหุ่นไทยสันทนาการสี่ภาคให้ประชาชนเข้ารับชมฟรีการจัดการแสดงดนตรีศิลปะพื้นบ้านสร้างความสุขและความปรองดองการจัดกระเช้าของขวัญปีใหม่ด้วยผลิตภัณฑ์ชุมชนและการเลือกภาพถ่ายศิลปินอาเซียนและภาพถ่ายที่สื่อค่านิยมหลัก สิบสอง ประการทำเป็นสคสออนไลน์ คณะกรรมการ บี โอ